แปลว่าชอบรสนี้
ชอบใช่ไหม เริ่มรู้สึกว่าการมีคอล่านี่ดีนะทำให้เราสามารถลูบ แทมมี่ได้
จะบอกว่านางชอบอันนี้มากกว่านั้นนะ นางจิ้มหัวมาเลยแล้วก็แบบปกติชีเป็นคนรักษาอาการจะค่อยๆกินแบบฉันสวยๆฉันเลือกแต่อันเนี้ยดูดิโอ้โห
อืม
แปลว่าสีเขียวคือแทมมี่ถูกใจมากยิ่งนักโอ้โหพี่นี่ไม่ใช่นิสัยแทมมี่นะ ขนาดเนี้ยโอเคจ้ะแทมมี่อะ
อืม แต่เมื่อกี้ได้รูปนาง นางผอมอ่ะสะโพกนี่ผอมเป็นเป็นกระดูกเลย
ผอมลง เออลืมให้เขาชั่งน้ำหนักขากลับอะ แต่จะบอกว่า คือพนักงานสตาฟบอกว่านางกินเก่งมากนะคุณหมอก็บอก
เหรอ
อาหารถุงเหลือมาถุงเดียว
นี่อาหารเปียกกินหมดนะ
อืม
อาหารเปียกกินหมด
ยังกินอยู่ อืมนี่อืมผิดวิสัยค่ะปกติสวยเลือกได้แล้วก็ฉันจะไม่เคยกินฉันจะกินช้าๆต้องแบบง้อๆหน่อยอะวันนี้นี่คือ ทุ่งมาเลยค่ะแปลว่า
นี่รูปรูปอ่ะอ่ะปุ๋ยลองรูปรูปแทมมี่ช่วงนี้รูปได้
เออได้เนี่ยอ่ะเอาหนีไปเลย
ข้อข้อดีของการมีแม่ต้องรูปต้องรูปที่ตัวเขาก่อน
ต้องรูปที่คอ
รูปตัวก่อนแล้วค่อยรูปหัว
ไม่ค่ะปุ๋ยเอื้อมไม่ถึงแต่เมื่อกี้อุ้มได้เออรูปได้อยู่ค่ะมีคอล่าทำอะไรก็ได้
เลยเริ่มมีความคิดว่าอยากจับโจลี่ใส่คอร่าบ้างจังจะได้นั่งรูปนางได้ จริงนะ
สาแก่ใจ
รูปแบบรูปให้ชินกันไปเลยอ่ะ
เนาะเนาะ เนาะ เมื่อไหร่แม่เธอบอกว่าให้เธอออกข้างนอกได้ค่อยออกจ้ะ
เออ อยากให้ไปรวมเมื่อไหร่
นางบอกว่าสักวันพฤหัสอะ
พฤหัสอ่ะก็พรุ่งนี้อะเด็ก
โอ้พรุ่งนี้แล้วเหรอ พรุ่งนี้วันพุธเปล่าวันนี้วันอังคาร
วันนี้วันวันนี้วันอะไร
วันนี้วันอังคารบุ๋มเพิ่งไปโคออกมาอืม
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ลืมวันลืมคืนแล้ว
หลงวันละ
อ่าสบายดีกินเก่งมาก คุณนายแม่จ้ะ คุณนายแม่เธอคุณนายแม่ เธอถ่ายรูปพี่ราฟาเอลเต็มเลยนะถ่ายแบบกับลาเกลเมื่อกี้เอามาให้ป้าดู
Good night.
โอเค นายนาย